คายอ้อทำงานหรือเปล่าค่ะทุกคนคายอ้อทำงานหรือไม่นะคะสำหรับประเด็นที่มันกำลังร้อนแรงในตอนนี้ และล่าสุดสำหรับทางบอสโจยมนินทร์ตบะแตกไม่หยุดตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ค่ะ ออกมาแฉยับสำหรับยูทูบเบอร์ขยะยูทูบเบอร์ปรสิตนะคะทุกคนแล้วก็ยูทูบเบอร์จรจัดอย่างเช่นผู้จัดการมาเดี่ยวเคยพูดไว้ ประเด็นค่ะคือประเด็นมันก็มีจากที่ว่าเมื่อวานเริ่มจากทางบอสโจยมนินทร์น่ะอดบ่ไหวนะคะ ออกมาประกาศ ตัดขาดกับช่อง YouTube นะคะ ออกมาประกาศสั่งห้ามช่อง YouTube แล้วก็ออกมาพูดถึงประเด็นที่ว่ามีช่อง YouTube เอาข่าวไปตีใส่ไข่ค่ะพี่น้อง ตีข่าวใส่ไข่ให้เกิดความแตกแยก และล่าสุดในมื้อนี้ค่ะบ่แผ่วเลยค่ะสำหรับหนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ เอิ้นได้ว่ามื้อนี้เป็นการสัมภาษณ์แถลงการนำแล้วก็มีการโพสต์ยาวเหยียดต่อกันหลายโพสต์มากๆค่ะพี่น้อง ขออนุญาตนะคะสิบอกให้ฟังสำหรับโพสต์นะคะสิเลือกมาสิเลือกมาบางโพสต์แล้วกันเพราะว่าบอนเนี่ยโพสต์หลายซะเหลือเกินค่ะสำหรับคนที่ติดตามหนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับพ่อสิเห็นแล้วว่าบอนน่ะโพสต์อีหยังแน่และมันเกิดอีหยังขึ้นค่ะ เริ่มก่อนเลยสำหรับโพสต์ล่าสุดค่ะพี่น้องบอโจก็บอกว่า แต่ก่อนพวกมึงไปอยู่ไหนตอนวงยังไม่ดัง ศิลปินที่ผมสร้างยังไม่ดัง ผมเหนื่อย ผมลงทุน ผมอดทน อดนอน ผมสู้ ผมสร้าง YouTube จากศูนย์ มาจนวงปัง และสร้างศิลปินจนดัง พวกมึงค่อยมาเกาะกระแสหากิน แต่อ้างทำเป็นเชียร์ทำเป็นรักทำเป็นห่วงทำเป็นปกป้อง แต่หวังผลประโยชน์หิวแสงจากยอดวิวเพื่อสร้างรายได้ให้ตัวเอง ให้ช่องตัวเองมีคนติดตาม ไม่มีพวกมึง มันก็ไม่เป็นอะไรเลย เพราะผมสร้างของผมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว จนมาเป็นลำเพลิน Official และโจหนึ่งโจสองและหลายๆช่องที่สนับสนุนจริงๆ พอพวกมึงมาหลอกให้ เอฟ ซี ตายใจก็ไปกดติดตาม คิดว่าพวกมึงเป็นคนรักศิลปินอ่านะคะประมาณนี้ก็คือคิดว่าเป็นคนรักคนห่วงศิลปินจริงๆ ปกป้องจริงๆ ที่ไหนได้พวกมึงทำเป็นกระบวนการมาตั้งแต่สมัย พวกมึงอยู่สี่กอ โอ้โห พอที่นั่นหมดกระแส พวกมึงอ่าพวกมึงก็เลยมาเกาะที่นี่ใช่ไหมนะคะ ก่อนหน้านี้ไปทำข่าวเกี่ยวกับสี่กอค่ะทุกคนหลายๆคนพอจะรู้ดีว่าทำข่าวเกี่ยวกับอะไรแล้วย้ายทับมานี่บอโจก็บอกว่าเนี่ยเหตุงานเป็นองค์กรมีอยู่ประมาณหาหกคน อีกโพสต์หนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะคะ เพิ่นก็บอกว่าเนี่ยมึงพามากันมาจากหลุมไหน พวกมึงกลับไปลงหลุมนั้นเลย พวกยูทูบเบอร์ปรสิตยูทูบเบอร์ขยะ ไม่ต้องมาเอ่ยถึงผมและศิลปินที่ผมสร้างในวงสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสองจะไปพูดถึงใครก็เชิญนะคะอ่าแล้วก็ มีหลายๆโพสต์ไล่ออกมาแล้วก็บอกว่าวันนี้ดูเหมือน เอฟ ซี สาวน้อยทั้งสองวง มีความสุขมากๆเลย เอฟ ซี อีหลามีความสุขนะคะ หลังจากที่ผมออกมาปรามพวกยูทูบเบอร์ปรสิตอะไรประมาณนี้ และบอสเนี่ยก็โพสต์ถึงประเด็นที่ว่าเนี่ย เรื่องที่บอกว่ารอดูนะหมดเรื่องหนึ่งสักพักก็จะสร้างประเด็นขึ้นมาอีกนะคะ คือบอสได้โพสต์ไว้บอกว่า ทำดีทำปกป้องศิลปิน รักศิลปินห่วงศิลปิน พูดมากๆเพื่อให้ได้ยอดวิว อ่านั่งเทียนเล่าข่าว พ่อโจไม่ปกป้องศิลปินเลยทำไมพ่อโจไม่ทำอะไรบ้าง เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมนี่อะไรประมาณนี้นะคะ ปล่อยให้เป็นเป็นแบบนี้ได้ยังไง นะคะ อะไรประมาณนี้ คือเขาบอสโจบอกว่าพวกคุณกำลังคิดอะไรอยู่อ่า อย่าลืมว่าสิ่งที่คุณทำ เอฟ ซี เขาเห็นนะคะ มีวิจารณญาณนะคะ มากพอ ข้อมูลทั้งหมดผมรู้อ่าอะไรประมาณนี้เนาะหากินกับดราม่ามาจากขุมไหนไปขุมนั้นเลย คือบอสตะบะแตกมากๆโพสต์ และโพสต์แต่ละโพสต์เป็นข้อความที่แบบบางข้อความก็ข้อความเดิมๆที่บอสแบบ บ่ไหวอะพี่น้องแบบมาแต่ใสมึงกลับไปเลยมึงสร้างแต่ความเดือดร้อนสร้างแต่แบบกระแสให้กับดราม่าให้กับวงจังซี่ค่ะพี่น้องมื้อนี้ควรจะเป็นมื้อดีนะคะที่แบบเป็นมื้อที่ว่าเปิดตัวนักแสดงแต่ทำไมบอสต้องมาโพสต์ มาคอยโพสต์อะไรแบบนี้ เพราะว่ามันไม่จบไม่สิ้นสักทีไงคะสำหรับ YouTube ที่เป็นกระแสสร้างแต่กระแสลบๆแบบนี้ออกมาเนาะอ่ะและบอสก็โพสต์เมื่อเช้าก็โพสต์อีกเช่นเดียวกันนะคะ ว่าสำหรับยูทูบเบอร์พวกเนี้ย อีกเรื่องหนึ่งคนเคยพูดให้ผมฟังและ พูดต้นตอมาจากแหล่งเดียวกันอ่ะมันทำการเป็นมันทำเป็นกระบวนการ พวกยูทูบเบอร์ปรสิตตอนนี้ทำมาเกาะกระแสศิลปินดังและวงที่มีชื่อเสียงบางวันไม่มีอะไรจะพูด หาประเด็นไม่ได้จับกลุ่มกันเพื่อที่จะสร้างประเด็นแล้วก็สร้าง account หลุมนะคะทุกคนเอาไปคอมเมนต์ตามช่องต่างๆ แล้วก็เอาคอมเมนต์ของตนเองนั่นแหละ ไปตีข่าวไปนั่งเทียนเล่าข่าวไปใส่ไข่ให้คนอีกฝ่ายหนึ่งเกลียดฝ่ายหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะทำเป็นกระบวนการ อย่าตกอย่าตกเป็นเหยื่อของพวกนี้แฟนๆหมอลำเรา มันเคยมาจากไหนให้มันแตกออกมา จากตรงนั้นแล้วก็กลับไปตรงนั้นเลย อย่าหลงมันรักศิลปินรักหมอลำเสพข่าวต้องมีสติเห็นไหมคะทุกคน และบอสก็พูดอีกว่ามันมีที่ไหนที่ยูทูบเบอร์เนี่ยจะมายิ่งใหญ่กว่าผู้สร้างศิลปินนั่นก็คือบอสนั่นเอง อ่าแล้วบอสก็บอกว่าผมเนี่ยจับตาดูหลายๆช่องที่ทำข่าวเล่าข่าวปลุกปั่นข่าว บิดเบือนหาเรื่องให้ศิลปินสาวน้อยหาแสง และบอสก็บอกว่าเนี่ยช่องดีๆก็มี แล้วก็ช่องที่ไม่ดีเนี่ยเตรียมตัวได้เลยนะคะสำหรับเรื่องของกฎหมาย ถ้าใครที่แบบพูดอะไรเข้าข่ายกฎหมายเนี่ยบอสเตรียมตัวฟ้องได้เลยนะคะสำหรับคนที่ เข้าไป เสียมเขาเอิ้นเขาไปเสียมเขาไปหาตาแนวเขาไปหาตาแนวเว้านะคะพี่น้องมันก็เกิดประเด็นดราม่านี้ขึ้นมาเนาะก็ถือว่าเห็นใจกับทางบอสโจยมนินทร์ซะเหลือเกินค่ะเป็นผู้บริหารที่ต้องแบกรับซุอย่างค่ะพี่น้องแบกรับเกิดดราม่าเพิ่นก็ต้องเคลียร์มีดราม่าก็ต้องเคลียร์แล้วเรื่องนี้ถามว่าตอนเนี้ยนะบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ฝ่ายใดก็ตามแต่รู้ว่าบอสนี่ออกมาปราบปรามและถ้าบอสไม่พูดเนี่ยมันก็ไม่ดีขึ้นและสาวเนยไปส่องแล้วนะคะพี่น้องสำหรับช่องที่เพิ่นได้เอ่ยชื่อมาเมื่อวานสองช่องอีกช่องนึงบ่เคลื่อนไหวหยังเลยตั้งแต่เมื่อวานอีกช่องนึงลบคลิปออกเยอะมากลบคลิปออกแบบหลายแฮงคลิปที่แบบเว้าใส่ไข่ผู้นั้นผู้นี้ลบออกแทบจะเบิดเลยค่ะพี่น้องแล้วก็ไลฟ์สดพูดถึงประเด็นนี้บางเทื่อก็ได้เคยได้ยินว่าถ้าเขาไม่ให้ทำข่าวก็จะไม่ทำแล้วอะไรประมาณนี้ก็คือหลายๆช่องที่สาวเนยก็ดูนะคะว่าช่องไหนที่ชอบปลุกปั่นข่าวชอบที่แบบปลุกปั่นไปในทางที่บ่ดีอะนะทางที่ดีก็บ่ว่าเดะปลุกปั่นไปในทางที่แย่ๆไปสังเกตเบิ่งนะคะช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเริ่มสองเมื่อเมื่อวานกับวันเนี้ยไม่เห็นช่องไหนทำแล้วเริ่มเริ่มเพลาๆลงแหละเริ่มบ่มีไผแบบใส่ร้ายศิลปินแล้วเริ่มบ่มีไผแบบเจาะจงไปหาศิลปินกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เอฟ ซี ก็เริ่มเริ่มและเริ่มบ่เข้าไปด่าเริ่มบ่เข้าไปวุ่นววุ่นวายแล้วค่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นการดีมากๆเป็นแบบระเบิดลงเอิ้นว่าเป็นสงครามหมอลำเลยก็ว่าได้นะคะพี่น้องเป็นสงครามหมอลำเหมือนกับที่แบบหนังละครที่บอสโจกับอุ๋งอิ๋งกำลังจะได้ไปแสดงเลยคือมันเอิ้นว่าสงครามเย็นสงครามร้อนเลยก็ว่าได้ค่ะพี่น้องอ่ะตอนแรกก็สงครามเย็นอยู่พอบอสได้ออกมาพอบอสได้ออกมาเว้าเนี่ยค่ะพี่น้องก็คือกลายเป็นสงครามร้อนแต่ละฝักแต่ละฝ่ายเริ่มและน้ำลดตอผุดคายอ้อทำงานมันคือเรื่องจริงค่ะและสำหรับมื้อนี้ก็ก่อนที่จบคลิปไปเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทางบอสโจยมนินทร์และก็ทางน้องอุ๋งอิ๋งหรือว่าทุกๆคนที่เป็นศิลปินภายในวงสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ